เรียนเชิญคุณลุงแดงนะครับหมู่เจ็ดคลองตาชม ได้รดน้ำนะครับรดน้ำขอพร จากผู้สูงอายุทุกท่าน ซึ่งพรเหล่านี้นะครับเป็นพรอันประเสริฐซึ่งจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ชาวอบตทวีวัฒนานั้น ได้ทำงานนะครับเป็นกำลังใจให้เรา วันนี้นะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ของรางวัล จะได้ไม่เหมือน ซึ่งวันของพวกเรานะครับของพวกเราครับ
ผมนิดดูนี้ก่อน อ่ามีรางวัลใหญ่นะครับมีตู้เย็นมีเครื่อง
งานของพวกเรานั้น นะครับ
เชิญคุณลุงเลยครับ
อาจจะได้เยอะแต่เราเยอะ
คุณลุงได้เลยนะ
เราก็แล้วแต่นะครับ
อ้าวคุณลุงได้พัดลมดูหน่อย
แต่รับประกันว่าทุกคนนะครับจะได้รับของรางวัล
มีหลายชิ้นนะฮะมีเครื่องทำน้ำร้อนน้ำเย็นอีกนะฮะกลางคืนจะมีลุ้นอีกรอบหนึ่งนะครับลุงนะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมน้ายุ่งมาเยือนวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยมาเยือนในงานงานผู้สูงอายุเดี๋ยวจะมาคุยกับผู้สูงอายุอีกหนึ่งท่านนะครับที่มานั่งมานั่งอยู่ตรงนี้ไม่ทราบว่าคุณคุณคุณยายนั่งรออะไรครับ
นั่งรอหลานค่ะ
นั่งรอหลานมามากันกี่คนครับ
มาห้าจ้ะ
ห้าคนหลานมาเอาหลานมา
หลานลูก
อ๋อหลานด้วยลูกด้วยคุณยายชื่ออะไรครับ
ชื่อสำเภาค่ะ
สำเภา
จ้ะ
นามสกุลอะไรครับ
ขายสอดจ้ะ
อ๋อสำเภาใครสอนมางานนี้ทุกปีเลยไหมครับ
ทุกปีค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วครับที่คุณยายมา
ที่ สามแล้ว
อ๋อที่สามคุณยายอยู่หมู่อะไรครับ
เจ็ดจ้ะ
อ๋อหมู่เจ็ดเนาะก็เดี๋ยวมีทางทางอบตเขาจัดโต๊ะไว้ให้คุณยาย แล้วคุณยายได้รับของรางวัลของชำร่วยหรือยังครับ
หลานไปรับแล้วได้ผ้าขนหนู
อ๋อหลานไปรับ อ๋อยายเดินไม่ไหว
ขาไม่ดี
ปีนี้เท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ดแล้วครับท่านผู้ชมจะให้ไหวได้ยังไงคุณยายสู้ๆนะครับ
จ้ะ
ปีหน้ามาอีกปีนะ
จ้า
ต้องมาอีกหลายๆปีเลย
จ้าถ้าอยู่มาเรื่อยแหละ
<laughs> ผมจะถามคุณยายนะครับว่าวันผู้สูงอายุนะคุณยายอยากได้อะไรนะครับคุณยายครับคุณยายอยากได้อะไรครับ
อยากได้ ไอ้พัดลมตั้งตัว
อ๋ออยากได้พัดลมทั้งตัวอากาศมันร้อน แล้วอยากได้อะไรจากลูกๆหลานๆเป็นพิเศษไหมครับ
ไม่อยากได้อะไรอ่ะพัดพัดลมตัวเดียวพอ
พัดลมตัวเดียวพอ โอ้ทำไมอยากได้น้อยจังอ่ะไม่อยากได้ความรักจากลูกๆหลานๆบ้าง
ลูกหลานก็อยู่ด้วยกันก็ได้ทุกวันจ้ะ
อยู่ด้วยกันได้ทุกวันนะความรักเนาะอ๋อตอนนี้ครับท่านผู้ชมคุณยายอยากได้พัดลมอากาศมันร้อนนะครับ เออนายกนายกได้ยินหรือเปล่าเอ่ย <laughs> โอเคเนาะอยากได้พัดลมอากาศมันร้อนเนาะโอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ชมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
จ้ะ
น้ายุ่งมาเยือนมาแล้วน้ายุ่งมาเยือน ส่งเสียงด้วยแล้วมาแล้วน้ายุ่งมาเยือน